ทันใดนั้น โทรศัพท์มือถือของเขาก็ได้รับสายดาวเทียมจากตะวันนา เขาจึงกดปุ่มรับสายทันทีและพูดว่า สวัสดีจ้ะที่รัก ตะวันนาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย จึงถามเขาว่า เทรเวอร์ทำไมคุณถึงพูดเรื่องไร้สาระกับสื่อ เทรเวอร์พูดว่า พูดไร้สาระหรอ ไม่เชิงหรอกใช่ไหม เราเป็นแฟนกันแล้ว แถมยังคุยกันเรื่องแต่งงานอีกต่างหาก ฉันถึงขั้นบอกจะหาโอกาสขอเธอแต่งงานแล้ว แล้วเธอก็ตอบตกลงด้วยวาจาเลย ตะวันนารีบพูดทันทีว่า นั่นเป็นแค่คำสัญญาปากเปล่าไม่นับ อีกอย่างต่อให้เป็นอย่างนั้นก็ต้องขอแต่งงานก่อน แล้วฉันจะเป็นคนตัดสินใจว่าจะตกลงไหม แกจะไปบอกสื่อว่าไร้สาระได้ยังไง โดยที่ฉันไม่ได้อนุญาต เทรเวอร์รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยจึงถามเธอว่า ถ้าฉันไม่พูดแบบนั้น คุณจะโทรหาฉันไหม คุณหลบหน้าฉันมาตลอด แม้แต่ตอนไปเที่ยวทำไม ถ้าอยากเลิกกับฉันก็แค่บอกฉัน เราจะนั่งคุยกันและแก้ปัญหาได้ แต่อย่าใช้ความรุนแรงเย็นชาแบบนี้กับฉัน ตะวันนาพูดว่า ช่วงนี้ฉันยุ่งมาก ยังหาเวลาไม่ได้เลย ถ้ามีเวลาว่างอีก ฉันจะคุยกับคุณอย่างสนุกสนานแน่นอน คุณมีความอดทนน้อยนิดขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ เสียงของเทรเวอร์ดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับคำราม ถ้าฉันรอนานกว่านี้ เธอจะทิ้งฉันไปอย่างสิ้นเชิง ตะวันนา ฉันรู้ว่าเธอชอบผู้ชายชื่อเย่ แต่ฉันแนะนำให้เธอเผชิญหน้ากับความจริง เธอกับเขาไม่มีทางอยู่ได้กัน เขามีภรรยาและคู่หมั้นเหมือนกู่ชิวอี้ แล้วนี่จะถึงคราวของเธอแล้วเหรอ ตะวันนาพูดอย่างรู้สึกผิดและโกรธเคืองว่า นี่มันเรื่องของฉัน คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้ เทรเวอร์ถามกลับ แล้วฉันล่ะ ฉันควรทำยังไงดี ฉันควรจะรอคุณต่อไปจนกว่าคุณจะเปลี่ยนใจ หรือคุณแค่ให้คำตอบที่ชัดเจนกับฉัน แล้วถามว่าเราควรยุติความสัมพันธ์นี้อย่างเป็นทางการดีไหม ตะวันนาครุ่นคิดครู่หนึ่ง สงบสติอารมณ์ลง แล้วพูดอย่างจริงจังว่า เทรเวอร์ จบกันตรงนี้เถอะ พูดตรงๆนะ ฉันไม่ได้รักเธอแล้ว ฉันขอโทษ เทรเวอร์ที่ปลายสาย พูดด้วยน้ำเสียงที่สงบอย่างน่าประหลาดใจว่า ตะวันนา เธอไม่จำเป็นต้องรักฉัน แต่เธอต้องรักตัวเอง วิธีที่ดีที่สุดที่จะตกหลุมรักผู้ชายแบบนั้น คือเก็บความรักนี้ไว้ในใจ แล้วหาผู้ชายที่ยอมรับความรู้สึกที่เธอมีต่อผู้ชายคนอื่นได้ แล้วแต่งงานกับเขา เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกที่เธอมีต่อเขาอาจจางหายไป แต่หากเธอยังคงจมอยู่กับมันอย่างลึกซึ้ง เธออาจจะต้องเลื่อนเวลา และเสียช่วงวัยเยาว์อันมีค่าไป ตะวันนาเงียบไปนาน ก่อนจะยิ้มแล้วพูดว่า เทรเวอร์ ขอบคุณนะ ฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อตัวฉันเอง แต่บางครั้งคนเราก็เป็นแบบนั้น แม้จะรู้ว่าอะไรเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ไม่ยอมยอมแพ้อย่างสิ้นเชิง อีกอย่างชีวิตฉันยังมีอีกมากให้เสียไป เธอพูดโดยไม่รอคำตอบจากเทรเวอร์ว่า เลิกกันเถอะเทรเวอร์ เรื่องนี้ดีต่อทั้งคุณและฉัน ฉันรู้ว่าคุณก็เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องชื่อเสียงเหมือนกัน ดังนั้นฉันจะไม่บอกเรื่องนี้กับสื่อ ฉันจะให้เวลาคุณ2 เดือน แล้วคุณค่อยอธิบายให้สื่อฟัง ระหว่าง2 เดือนนี้ ฉันจะไม่พบกับคุณ และจะไม่โต้ตอบข่าวลือใด ๆ เกี่ยวกับการหมั้นของคุณ จากนั้นตะวันนาก็วางสายโทรศัพท์ ถอนหายใจด้วยความโล่งอก และน้ำตาสองหยดก็ไหลลงมาจากหางตาอย่างเงียบๆ ในวันที่1ของเดือนจันทรคติที่2เย่เฉินและเซียวชู่รานบินไปที่หยานจิง ไม่นานหลังจากเครื่องบินของเขาขึ้นบิน ทางซีไห่ก็พร้อมที่จะออกเดินทางออกจากที่วัดซีเซีย เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้มีการบันทึกใด ๆ ไว้สำหรับการตรวจสอบ อันเฉิงซีได้เตรียมเครื่องบินขนส่งสินค้าให้เขา โดยออกเดินทางจากเซี่ยงไฮ้และมุ่งหน้าไปยังเมลเบิร์นที่เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย เครื่องบินขนส่งสินค้าลำนี้อยู่ในอุตสาหกรรมของอันเฉิงซี แต่ต่างจากบริษัทขนส่งของสมาคมโปะชิง บริษัทขนส่งของอันเฉิงซีแทบจะดำเนินธุรกิจอย่างถูกกฎหมายและโปร่งใส บริษัทขนส่งที่เธอควบคุมอยู่นั้น เป็นกลุ่มโลจิสติกด่วนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย มีฝูงบินขนส่งสินค้าทั้งหมดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และยังมีสนามบินขนส่งสินค้าเฉพาะของตัวเองในจีนแผ่นดินใหญ่ด้วย